หลังจากที่เควินได้เดินทางร่วมกับเบนและเกวน ทั้งสามคนก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเสมอมา และที่เด็ดสุดๆก็คือสามคนนี้ตบมุกกันไปกันมาได้โบ๊ะบะและลงตัวมากๆเลยครับ คือถ้าเควินไม่ตบมุกกับเบนก็ตบมุกกับเกวน ไม่ก็เบนกับเกวนตบมุกกันเองนะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างซีนที่ผมชอบมากๆให้ทุกคนได้เห็นแบบหอมปากหอมคอกันนะครับว่าอะไรที่ทำให้ผมหลงรักในตัวเควิน ฉากแรกเควินเตือนสติเบน โมเมนต์นี้เกิดขึ้นในตอนแรกของ Alien Force ในขณะที่เบน เกวน เควิน มาจิสเตอร์ ลาบิดเดินทางตามหาเบาะแสของปู่แม็กซ์ ระหว่างทางเกวนพูดถึงปู่แม็กซ์ว่าไม่แน่นะตอนนี้ปู่แม็กซ์กำลังโซยสลัดแมลงสาบอยู่ก็ได้ กินประหลาดขนาดนั้นไม่รู้รอดมาได้ไง แต่เบนที่กำลังเป็นห่วงปู่มากๆก็หัวร้อนใส่เกวนแล้วพูดว่าปู่ไม่ตายหรอกนะทำไมต้องปากเสียด้วย ทำให้เควินต้องเบรกรถและหันไปสวนว่าแกนะปากไม่ดีกับผู้หญิง ทำให้เบนได้สติแล้วก็ขอโทษเกวน นี่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเควินเปลี่ยนแปลงไปจากภาคคลาสสิกอย่างแน่นอน เพราะเมื่อก่อนเนี่ยพี่แกแทบจะไม่แคร์ใครเลยนะครับ แต่นี่แกเริ่มแคร์และเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น เป็นอะไรที่น่านับถือมากๆเลยเควิน ต่อมาทีมเบนก็ได้ไปฟาร์มแห่งหนึ่งเพราะตามรอยตาช่างประปาที่คิดว่าเป็นของปู่แม็กซ์ แต่ก็ไปเจอกับอารันแทน แล้วก็พบกับ ดี เอ็น เอเลี่ยนที่กำลังสร้างฐาน พอมันเปิดใช้งานเครื่องปรับสภาพอากาศก็ทำให้สามคนนี้หนาวมากๆ แต่เควินเนี่ยกลับเอามือไปอังหัวอารันแก้หนาวซะอย่างนั้นนะผม คือแม้เควินจะเปลี่ยนไปเนี่ยแต่ความเกรียนก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ แค่ว่ามันไม่ใช่ความเกรียนที่เลวร้ายอะไร ถัดมาเควินล้อเบน นี่ก็เป็นอีกโมเมนต์ที่ผมชอบนะครับ น่ารักดีด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเบนต้องไปออกเดทกับจูลี่ โดยให้เควินขับรถไปส่งที่สวนสนุก ทำให้เควินใช้โอกาสนี้แซวเบนให้เบนขายหน้าต่อหน้าจูลี่ แต่เกวนก็คอยช่วยเบนเอาไว้แล้วก็แหนบเควินไปในตัวด้วย คือสองคนนี้กำลังจีบอยู่ครับ แม้ขณะนั้นเนี่ยเบนก็ยังกุมขมับอยู่ดี เพราะเควินเล่นเกรียนใส่แกซะเต็มที่ต่อหน้าแฟนสาวเลย ไม่สิตอนนั้นต้องใช้คำว่าว่าที่แฟนสาวมากกว่า แหมโมเมนต์เกรียนๆของพี่เควินนี่มันเยอะจริงๆนะครับ ในคลิปนี้ก็อาจจะมีแต่โมเมนต์เกรียนๆของเควินเยอะซะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมชอบจริงๆเลย คือมันตลกเดียวผมเวลาเห็นความเกรียนๆของเควินเนี่ย มากันที่โมเมนต์หวานๆครั้งแรกนะครับ ย่าวาโดน่าได้เสนอให้เกวนไปฝึกเป็นแอนโนไดกับย่าเขา ทำให้เกวนต้องปรึกษากับเพื่อนๆ โดยเควินออกตัวแรงมากว่า ฉันอยากให้เธออยู่ เธอไปอะไรก็แย่ ทำให้เกวนซึ้งพร้อมกับจุ๊บแก้มไปหนึ่งที และเกวนก็ตัดสินใจที่จะอยู่โลกนี้ต่อ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าพอเข้าภาค Alien Force เนี่ย เกวนกับเควินจีบกันไปกันมาบ่อยมากๆ มีหึงกันด้วยในบางตอน และตอนนี้ก็เปิดหัวไว้ด้วยว่าเควินรักเกวนมากแค่ไหน ผมบอกนะครับว่าเกวนนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เควินเปลี่ยนไปในทางที่ดี ความห่วงรถเกินเบอร์นี่ก็เป็น iconic ของเควินนะครับ ในตอนพาราด็อกเควินโดนตัวประหลาดทำให้กลายเป็นคนแก่ รวมถึงรถก็โดนทำให้กลายเป็นรถที่พังๆสนิมเขรอะ เบนกับเกวนยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนต้องถามพาราด็อกซ์ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่พี่เควินแกดันพูดว่าอะไรรู้ไหมครับ ซ่อมรถหน่อยได้ไหม แหมผมที่ลั่นออกมาเลยในตอนนี้ คนอื่นกำลังซีเรียสกันอยู่แต่พี่แกดันห่วงรถเป็นอันดับแรก แต่ก็เป็นเสน่ห์ที่น่าจดจำดีนะครับ มากันที่โมเมนต์โคตรเท่ของเควินที่ผมชอบมากนะครับ นั่นก็คือตอนที่เควินพรางตาของไมเคิล โดยตอนเปิดตัวไมเคิลมอร์นิ่งสตาร์เนี่ยช่วงแรกเราจะคิดว่าไมเคิลคงเป็นช่างประปาที่ดีอีกหนึ่งคน แต่สุดท้ายก็เฉลยว่าไมเคิลก็แค่ชายแท้ที่ไม่น่าคบหา แถมยังหลอกเกวนเพื่อไปสูบพลังงานอีกด้วย ทำให้เควินเนี่ยโกรธมากๆ แล้วก็รีบไปช่วยเกวนกับเบน หลังจากจัดการไมเคิลได้ พี่แกก็เข้าไปพรางตาของไมเคิลพร้อมกับบอกว่าแกไม่คู่ควรกับมัน แม้เควินจะเคยเป็นคนเลว แต่เขาก็สามารถกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ และไม่ยอมรับความเลวร้ายอีกแล้ว ผมโคตรชอบเควินเพราะฉากนี้เลยผมพี่แกเท่จริงๆเลย เหมาะเป็นช่างประปาอันดับหนึ่งมากๆ สุดท้ายเควินหล่นลาน เหตุมันเกิดจากการที่เควินเนี่ยถูกเกวนชวนไปงานเต้นรำ แน่นอนว่าเควินไปนะครับ แต่ก็กังวลมากๆ เพราะเจ้าตัวไม่เคยไปงานอะไรแบบนี้ จนต้องไปปรึกษากับเบนด้วยท่าทางที่ก็รู้ว่าเควินจริงจังกับมันแค่ไหน โชคดีที่ว่าเป็นช่วงที่บิ๊กคิววางไฉนะครับ เบนเลยมีความเป็นคุณแม่สูงมาก ทั้งให้เควินยืมสูทเก่าของปู่แม็กซ์แต่งตัวให้กับเควิน แถมยังเตรียมกุหลาบสีเหลืองเพื่อให้เควินนำเป็นของขวัญให้กับเกวนอีกด้วย ที่ผมชอบก็เพราะว่าได้เห็นเควินลนลานนะครับในตอนนี้ จากที่ผ่านผ่านมาเนี่ยพี่แกชิวๆติดตลกเสมอนะครับ แต่พอพี่แกต้องทำอะไรที่ไม่เคยนะก็ปล่อยความน่าเอ็นดูออกมาเรียกรอยยิ้มได้ดีมากๆเลย ที่น่านับถืออีกอย่างหนึ่งก็คือ พี่แกจริงจังเพื่อเกวนนี่แหละครับผม ขอบอกได้คำเดียวเลยว่าเควินนี่เป็นแฟนที่สุดยอดมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโมเมนต์ดีๆของเควิน จริงๆนี่เป็นส่วนที่ผมลืมทำตอนรีวิวเควินสิบเอ็ดนะครับ นี่เป็นเนื้อหาที่ผมตั้งใจจะไปใส่ในคลิปนั้นนะผมเพื่อการรีวิวจะได้สมบูรณ์ ทุกคนจะได้รู้ว่าผมรักในตัวเควินยังไง และมีตัวอย่างอะไรดีๆให้น่านับถือให้น่าเอามายกมั่ง แต่ก็ขอโทษนะครับวันนี้ผมลืม ครั้งถัดไปเนี่ยผมจะพยายามทำคลิปรีวิวอะไรพวกนี้ให้สมบูรณ์ขึ้นนะครับผม